เรื่องที่ยังเป็นความลับในเรื่อง Attack on Titan ครับผมเรื่องแรกครับต้นกำเนิดแท้ๆของไททันเนี่ยไม่รู้ว่ามันมาจากตรงไหนกันแน่ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ที่เรารู้คร่าวๆก็มีเพียงแค่มันเป็นตัวปรสิตอะไรสักอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ แล้วยูมีเนี่ยก็ดันตกพงต้นไม้เข้าไป แล้วก็ไปเจอกับไอ้ปรสิตอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่ามันให้พลังยูมียังไง ถึงได้สืบทอดกันมาถึงทุกวันนี้ แล้วเราก็จะได้เห็นว่ารูปร่างของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนปรสิตที่เป็นแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับผมซึ่งที่มาจริงๆของมันก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ก็ยังคงเป็นความลับต่อไปสำหรับเรื่อง Attack on Titan นั่นเอง และก็มันจบแล้วหรือยังเรื่องนี้ Attack on Titan เนี่ยได้จบลงจริง ๆ หรือยัง เพราะว่าไอ้ปรสิตเนี่ยมันดูเหมือนจะยังไม่ถูกทำลายแบบจริง ๆ คือคนที่ตายไปจากเรื่องราวทั้งหมดจริงๆเนี่ยคือเอเรนเยเกอร์ครับผม แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้ต้นตอจริงๆเนี่ยมันยังไม่ตายจริง ๆ ก็คืออีตัวปรสิตเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เอเรนตาย อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจะไม่มีไททันอีกต่อไปแล้วไททันทุกตัวบนโลกเนี่ยได้กลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว ก็คือพลังของยูมีได้หายไป แต่ว่าในตอนสุดท้ายของมังงะ Attack on Titan เนี่ยมันก็ยังส่งเรื่องราวที่แบบว่าน่าสงสัยว่าหรือว่ามันจะยังมีต่อไป มันจะยังมีเศษซากของไอตัวปรสิตนี้เหลืออยู่บนโลก ก็คือตอนสุดท้ายในมังงะของ Attack on Titan เนี่ยมันก็จะตัดไปฉากที่มิคาสะเนี่ยไปไหว้หลุมศพเอเรนพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งก็คือไปเยี่ยมหลุมศพเอเรนนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าตรงที่ทุกคนฝังเอเรนไว้เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆ และอีกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเจตจำนงทุกอย่างเนี่ยอาจารย์จะยังเขียนให้มันไม่จบก็คือทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังมีสงครามอยู่ สงครามก็ยังถูกดำเนินต่อไปแล้วไอ้ตรงหลุมศพเอเลนที่ต้นไม้ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีโพรงแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยมันคืออะไรด้วยตัดมาอีกฉากหนึ่งเนี่ยแล้วมันยังมีตัวละครหนึ่งฮะที่ยังโผล่มาหาต้นไม้ต้นนี้เจอ ก็คือเด็กคนหนึ่งมากับน้องหมามาตามหาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมาตามหาทำไม แล้วตอนจบมันก็จบไปแบบนี้แบบงงๆว่าเด็กคนนี้มาตามหาต้นไม้ต้นนี้ทำไม ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าต้นกำเนิดของไททันจริงๆเนี่ยมันได้ตายลงไปแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือมีเพียงแค่เอเลนเยเกอร์เนี่ยได้ตายลงไป อาจจะมีภาคต่อหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่มีอะดีแล้ว <laughs> เป็นป้ายเปิดแบบสุดๆอะแต่ได้ข่าวว่าอาจารย์แกจะกลับมาเขียนเพิ่มเติมอีกสักหน่อย